สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะอาจารย์จะพานักศึกษาไปเรียนรู้เรื่องการนำเสนองานอย่างสร้างสรรค์ การนำเสนองานไม่เพียงแค่การใช้คำพูดให้ข้อมูล แต่ว่ามันยังเป็นศิลปะในการสื่อสารที่จะสามารถทำให้งานของเราเนี่ยน่าสนใจ แล้วก็จูงใจผู้ฟังให้คล้อยตามได้ การพูดนำเสนองานอย่างสร้างสรรค์นะจึงเป็นทักษะสำคัญนะที่ไม่เพียงแค่ช่วยให้เราเนี่ยถ่ายทอดไอเดียได้อย่างชัดเจนเท่านั้น แต่ว่ามันยังสามารถดึงดูดความสนใจ แล้วก็สร้างความประทับใจ และที่สำคัญนะทำให้ผู้ฟังเนี่ยจดจำสิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยได้อย่างดี เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาเรียนรู้เคล็ดลับ แล้วก็เทคนิคที่จะช่วยให้การนำเสนองานของนักศึกษาเนี่ยเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็น่าติดตาม อย่ารอช้าเราไปเริ่มกันเลยครับ การนำเสนอนะฮะหมายถึงกระบวนการถ่ายทอดเนื้อหา และก็สาระสำคัญที่ผสมผสานกันระหว่างศิลปะการพูด และการแสดงข้อมูลต่างๆ โดยใช้สื่อหรือว่าอุปกรณ์ที่เหมาะสม เพื่อที่สื่อสารข้อมูล ความรู้ ความคิดเห็น ไปยังผู้ฟังหรือว่าผู้รับสารเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพ นักศึกษาครับการนำเสนอที่ดีเนี่ยต้องอาศัยเทคนิค แล้วก็วิธีการต่างๆ เพื่อทำให้มันเนี่ยบรรลุผลสำเร็จตามจุดมุ่งหมายที่เราได้ตั้งไว้ จุดมุ่งหมายของการนำเสนอนะก็จะมีความหลากหลายตามบริบทของผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังนะการนำเสนอแต่ละครั้งเนี่ยอาจจะมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน ซึ่งเราอาจจะสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 จุดมุ่งหมายหลักนะดังต่อไปนี้เลยนะหนึ่งก็คือเพื่อให้ผู้รับสารเนี่ยรับทราบความคิดเห็นหรือว่าความต้องการ จุดมุ่งหมายนี้นะจะเน้นการสื่อสารความคิดเห็น ความต้องการ หรือว่าข้อเสนอของผู้พูดไปยังผู้ฟัง อย่างเช่นนะในการประชุมพนักงานการนำเสนอแนวทางการปรับปรุงองค์กรจากความคิดเห็นของฝ่ายบริหาร เพื่อให้พนักงานเนี่ยรับรู้แล้วก็พิจารณาว่าจะสามารถดำเนินการตามแนวทางนั้นเนี่ยได้อย่างไร 2 ก็คือเพื่อให้ผู้รับสารเนี่ยพิจารณาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะฮะในกรณีนี้นะครับการนำเสนอเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อโน้มน้าว หรือว่ากระตุ้นให้ผู้ฟังเนี่ยพิจารณาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะอย่างรอบคอบ เช่นการนำเสนอแผนธุรกิจให้คณะกรรมการเนี่ยพิจารณาอนุมัติ แล้วก็ 3 เพื่อให้ผู้รับสารได้รับความรู้จากข้อมูลที่ผู้พูดเนี่ยนำเสนอจุดมุ่งหมายนี้เนี่ยจะเน้นการให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้ใหม่ๆแก่ผู้ฟัง เพื่อให้เกิดความรู้แล้วก็ความเข้าใจในเนื้อหาที่นำเสนอนะอย่างเช่น การบรรยายในห้องเรียนหรือว่าการประชุมทางวิชาการ แล้วก็ 4 ก็คือเพื่อให้ผู้รับสารเนี่ยเกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง การนำเสนอประเภทนี้นะจะมีเป้าหมายเพื่อขจัดความเข้าใจผิด หรือว่าสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ผู้ฟัง อย่างเช่นการชี้แจงนโยบายใหม่ของบริษัทแก่พนักงาน เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกัน แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างถูกต้อง ถัดไปนะฮะเรามาดูประเภทของการนำเสนอนะครับ การนำเสนอเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นประเภทต่างๆ โดยแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีลักษณะแล้วก็วัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันดังนี้นะครับ อย่างเช่นข้อที่ 1 การนำเสนอข้อมูล เป็นการนำเสนอที่มุ่งเน้นนะคะในการให้ข้อมูลเชิงข้อเท็จจริงโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข สถิติ หรือว่ารายละเอียดในโครงการ ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อให้ผู้ฟังได้รับความรู้แล้วก็ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ การนำเสนอประเภทนี้เนี่ยเราจะพบได้มากในการทำธุรกิจ การประชุม หรือว่าการนำเสนอแผนงานต่างๆ โดยการนำเสนอข้อมูลที่มีความเป็นทางการสูง เน้นที่ความถูกต้อง แล้วก็ความชัดเจนของข้อมูลมากกว่าความสนุกสนานนะครับ 2 ก็คือการสอนแล้วก็การแนะนำนะครับ การนำเสนอประเภทนี้มักเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ต้องการให้ความรู้หรือว่าอธิบายขั้นตอนการทำงานนะ อย่างเช่น การเรียนการสอนในห้องเรียน การฝึกอบรมในที่ทำงาน โดยจะต้องอาศัยทักษะการถ่ายทอดความรู้ที่ดีนะจากผู้นำเสนอ แล้วก็มีเป้าหมายเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยได้รับความรู้และทักษะที่สามารถนำไปใช้ได้ 3 ก็คือการนำเสนอแบบโน้มน้าวใจนะครับ การนำเสนอประเภทนี้มุ่งเน้นให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดการคล้อยตามความคิดหรือว่าการกระทำบางอย่าง โดยมักจะใช้อารมณ์แล้วก็สร้างความรู้สึกมีส่วนร่วม ทั้งนี้นะก็เพื่อดึงดูดความสนใจจากผู้ฟังนะครับ การโน้มน้าวใจเนี่ยเราจะพบได้บ่อยในสถานการณ์ที่ต้องการสร้างการยอมรับ หรือว่าการสนับสนุนจากผู้ฟัง และข้อสุดท้ายก็คือการนำเสนอแบบจูงใจนะครับ การนำเสนอแบบจูงใจเนี่ยจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ฟัง โดยมักจะเป็นการเล่าเรื่องราวหรือว่าประสบการณ์ส่วนตัวที่สามารถกระตุ้นอารมณ์และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟัง การนำเสนอประเภทนี้นะเราจะเน้นไปที่การเชื่อมโยงอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือว่าทัศนคติ การพูดนำเสนอนะจะมีหลายประเภท ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีลักษณะและก็จุดมุ่งหมายเฉพาะตัวนะคะ การเลือกใช้วิธีการนำเสนอที่เหมาะสมเนี่ยจึงถือว่าเป็นกุญแจสำคัญนะที่จะช่วยทำให้การสื่อสาร หรือว่าสิ่งที่เราต้องการสื่อสารถึงผู้ฟังเนี่ยเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอข้อมูล การสอนแนะนำหรือการโน้มน้าวและจูงใจ ทุกประเภทเนี่ยก็ล้วนมีบทบาทสำคัญในการสร้างความเข้าใจ แล้วก็ความเชื่อมโยงระหว่างผู้พูดและผู้ฟัง อาจารย์หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะช่วยให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการพูดนำเสนอของตนเองได้อย่างมั่นใจแล้วก็สร้างสรรค์นะครับขอบคุณนักศึกษานะฮะที่ติดตามรับชมคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ